มาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ที่ใครหลายๆคนชื่นชอบ แล้วเมื่อเช้ามารอเจ็ดโมงเช้าจริง ขอโทษจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะขอโทษยังไงเลย แต่ว่าขอโทษจริงๆอ่ะไอแลนด์ แม่มันแม่มันเลวอ่ะ แม่ขอโทษหนูจริงๆ แม่มันเลว นะคะ มาคู่คนค่ะเราเดินทางกันมาจนถึง อี พี ห้า แล้ว แล้ววันนี้กองเซนเซอร์ทั้ง สี่ห้า ท่านนะคะ จากคุณบิลลี่เบฟนะคะ ที่ส่งมาโดยน้องทาน และ คุณพยาได้ส่งตัวน้องๆมาช่วยดิฉันเซนเซอร์แล้ว ดิฉันจะไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังค่ะ กับการรอคอยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง มาตอนเลิกงานพอดีเลยแม่ มามามามันจะได้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวดิฉันแถมให้ อี พี หนึ่ง ห้า หก เจ็ด อ่ะ วันนี้จะแถมให้ ไม่รู้จะแถมได้หรือเปล่านะ มันจะดึกเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน ดูหกจบก่อน ถ้าหกมันแบบว่าได้แล้วก็เจ็ดต่อไปเลย ยาวๆ มันเริ่มห้าแล้วก็คือมาเลยปะ หรือว่ายังไม่มา อ่ะ ไปกันก่อน
ใส่ฮู้ดใส่หมวกใส่แมสเหมือนที่คุณพยายามบอกทุกอย่างเลยอะ เฮ้ยทุกคน
ทุกคนหลบ
เราได้ผู้ต้องสงสัยมาแล้ว เป็นเจ้าหน้าที่ทางนิติเวชจากการตรวจสอบประวัติเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาณรงค์ถูกนำไปคดีข่มขืน
ณรงค์ไม่ได้หนี
มาค่ะ อี พี ห้า เริ่มเริ่มแม่มาแล้วหนูเราตั้งแต่เช้าขอโทษค่ะ แม่หนูเลิกงานพอดีโอเคค่ะ
ได้ครับ อาการที่คิดว่ามีบางสิ่งเกิด
อี พี ห้า ระวังนะแม่
ที่ความเป็นจริงไม่มีอะไรเหล่านั้นเกิดขึ้นเลย
สวัสดีค่ะพี่เอง
สุดท้ายแล้วเรื่องผมเป็นคนขวาง
จะไปไหนพยา
เฮ้ยนี่ โคตรหล่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลางสังหรณ์ซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องแห่งปีที่หลายหลายคนแบบชื่นชอบมากๆและ คุณดูเป็นล้าน เริ่ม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  เริ่ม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  ทุกคนเสียงแม่ไม่ก้องใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ย แล้วสองคนนี้เขาเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆเนาะเอ๊ะเหมือนเป็นแบบเป็นญาติอะ กล้องเหรอ เสียงกล้องเหรอ รีรดาธุรพันธ์ค่ะ เสียงกล้องเหรอ อะไรที่กู react ไปเมื่อกี้ เป็นยังไงอะกล้องหมดเลยเหรอ เสียงสะท้อนนิดๆแล้วปิดเอโคให้แม่ ฮัลโหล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 แล้วปิดเอโคให้มันเป็นเพราะเอโค ใครอ่ะ โอ้ยน่ากลัวมาก พี่จ๋าเปิด อี พี มาพี่น่ากลัวเลยทีเดียว
ครับท่าน
ครับท่าน
รีบจัดการให้เร็วที่สุดครับ
โหหล่อมากเลยเนาะ คุณพญา
ธงไทยเข้ม พวกคุณสองคนไปหา
คุณพญาหล่อมากเลยอะ
สิงห์คุณอยู่ที่นี่แกะรอยโทรศัพท์มือถือและตรวจสอบ
โอ้ยทำไมวันนี้บล็อกตาดำ
เช็คดูว่าวันสุด
พญาหล่อจริง
ที่นิติเวช
โอ้โห
ไปที่ไหนบ้าง ส่วนพญาทานใหญ่ พวกคุณทั้งสามคนไปที่บ้านณรงค์แถวสุวรรณภูมิเราอาจจะพบห้องใต้ดินที่นั่น แยกย้าย
แยกย้าย อุ้ยแป๊บนึงนะลูกฉันก็หล่อเดี๋ยวนี้น้องท่านนะ
เฮ้ยมึงจะไปจับคนร้ายเว้ยมึงโกรธกันแบบนี้งานพังหมดเลยมึงมีเหี้ยเคลียร์ก่อนเลย
พญา เฮ้ยพญา
เป็นเพราะพญาเนาะ พญาเขาไม่มีเหตุผลไปนิดนึงอะ สำหรับเรื่องนี้นะพญาไม่มีเหตุผลกับ
พญาเดี๋ยว
กับ
เรื่องความฝันมึงบอกพี่หมอนะเว้ย
ไม่ ไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ไปนิดนึงอะ เอ้ยไม่มีขนาด ไอ คิว อะ ทำดีๆทำดีๆทะเลาะกัน โอ้ยแป๊บนึงโอ้ยไม่เป็นไรโดนดูได้
ถ้ามึงไม่บอกแล้วใครจะบอก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูไปถามพี่หมอให้ว่าเขารู้ได้ยังไง
ชุดเรียกสะพรึงมากครับขอบคุณครับลูกสาว ขอบคุณครับลูกชาย
มึงจะรู้คำตอบแล้วอ่ะ มันก็ไม่ช่วยอะไรดีขึ้น ในเมื่อ มึงหักหลังกูแล้ว
กูไม่เคยคิดหัก
อุ้ยแต่ว่าฉันฉันพอเวลาฉันเห็น น้อง
เฮ้ย
ฉันเห็นคุณทานชุนทานผมดำแล้วฉันว่าเขาว่าเขาบอกกับผมดำมากกว่าเนาะ เฮ้ยทำดีๆดี
มึงคิดว่ากูบ้า
เฮ้ยเป็นอะไรวะ เฮ้ยขอโทษค่ะ
อย่ามายุ่งกู
สัตว์พยา
มันมากเกินไปอ่ะบางทีอ่ะเฮ้ยไม่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย เจอผมแดงหรือยังคะ ผมแดงคืออะไรอ่ะ ขอทานเก็บกินน้ำแดง น้องผมแดงหนูว่าจึ้งค่ะใครคือน้องผมแดง ไม่มีเหตุผลเลยอ่ะไม่มีเหตุผลเลย น้องเบฟผมแดงสวย ยังยังไม่เคยเจอ นานยัง จะโดนปะวะเนี่ย กลัวโดนมากเลยอ่ะขออนุญาตปิดตานะ
ดูนี่ดิ
ปิดตากันไว้ก่อน โห กูปิดตาทัน โอ้ยเห็นซีนไม่รู้ใช่ไหมซีนเมื่อกี้คือซีนอะไร เชือกอะ โอ้โหกูนี่มันเก่งจริงเลยอะ เซนส์กูมันดีว่ะ ลางสังหรณ์กูมันดีสุดๆเห็นปะเห็นซีนเชือกเมื่อกี้ปะ ไม่เห็นหรอกเพราะฉันปิดตาทัน ลางสังหรณ์กูเนี่ยเหมือนลูกน้องทานกูอ่ะคือแม่น้องทานไง ลางสังหรณ์กูยอดเยี่ยมอ่ะ ไม่เหมือนเมื่อวานอืมเมื่อวานคือลางสังหรณ์ติดลบเบอร์ ฮะ ว้าย
ด้วย
โจ๊กเกอร์
แม่งโรคจิตชัด
เออโรคจิตจริงอะ เธอโรคจิตจริงว่ะ โรคจิตจริงอะ
อดทนวางแผนทุกอย่างเพื่อล้างแค้น
เออ
แต่ทุกคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องสาวเขาเลย
อืม
เขาทำไปเพื่ออะไร มันคือการส่งสัญญาณ
ว่า
ของผู้ที่ถูกกระทำ
เออ ว่าจะเอาคืนเหรอ
เพื่ออะไรวะ
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อเป็นการโต้ตอบกลับ เหมือนกฎหมายในยุคอดีต
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ฟันต่อฟัน
เหมือนที่คนพวกนั้นถูกทรมานด้วยการเฆี่ยน
เออ
คอ ลิ้น
ว้าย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  ทำกันโหดมากเลยนะบางทีนะ ซีนอะ มันโหดต้องโหดขนาดนี้ไหมมันต้องสมจริงไหมขนาดนี้ไหม แม่เอ๋ย โหดมากจริงอะซีนอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักณรงค์แล้ว
คือกูไม่สามารถเปิดไฟล์ได้เลย TikTok พร้อมจะแบนกูตลอดเวลาเลย
และก็หลักฐานยืนยัน ว่าณรงค์คือฆาตกรตัวจริง
ทุกคนแนะนำนะให้เอาให้เปิด iPad
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวณรงค์
ของตัวเองดูนะเพราะว่า มันเปิดไม่ได้เลยว่ะมัน
คาดว่าน่าจะรู้ตัวทัน
มันโดน violence แน่นอน
และหนีไปก่อนที่พวกเราจะมา
มันโดนเรื่องความรุนแรงแน่นอนอ่ะ
เป็นไงบ้าง ฮะ
แม่พยายามจะไม่ pause บ่อยๆนะ
ได้ งั้นกลับไปเจอกัน
ใครมี iPad หรือเครื่องหนึ่งก็เปิด iPad ดู
ตอนนี้ทรงยศอยู่ที่หน่วย
แม่ก็พยายามไม่กด pause บ่อยๆเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องกด pause ตามกันมันจะมันจะไม่งั้นมันจะเสียอรรถรสในการดู
พวกเราเก็บหลักฐาน แล้วก็ส่งไปที่หน่วย อืม
อี พี นี้ไม่ปิดตายาวๆได้เลยเออแล้วก็ทุกคนก็เปิดเอากันเองนะ เดี๋ยวรอดูซีนที่มันแบบน่ารักน่ารักโมมีเอาไว้ตัดลง TikTok อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดตาเอา นะเด็กๆนะ ทำความเข้าใจร่วมกัน เพราะว่ามันแบบ violent เกินไปว่ะ ได้ยินแค่เสียงภาพก็จำขึ้นมาได้แล้วค่ะนี่แหละมันสาววายตัวจริง เธอนี่คือสาวยายวายยอดเยี่ยม ฮะ แล้วทำไมยังอยู่อ่ะ เดี๋ยว อุ้ยเหี้ยโอ้โอ้กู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 กลัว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  เฮ้ย เก่งไปปะ เก่งไปอ่ะบางทีอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวฉันจะขออนุญาตทำอย่างนี้ไว้ เพื่อให้คนไปดูตามกัน เขาจะได้ดูเดี๋ยวคนดูเขางงว่าที่ฉันดูอะไร อ่ะเด็กๆขอหนึ่งนาที เดี๋ยวคนเขางงเข้ามาว่าอีแม่นี่มันดูอะไรของมันวะ เดี๋ยวดิฉันจะเพื่อเป็นการช่วยขายขายลางสังหรณ์ให้น้องบิลลี่เบฟด้วยเนาะเราก็จะทำวิธีการอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอารูปภาพมาแปะไว้ด้านบนเนาะแล้วเขาก็จะรู้ว่าเราดูซีดีอะไรอยู่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาเขาไม่รู้เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับบิลลี่เบฟเนี่ยเขาก็จะได้แบบไปตามดูเราได้แป๊บนึงเดี๋ยวฉันเอาภาพ โปสเตอร์ ลางสังหรณ์ขึ้นให้ก่อน เด็กๆอย่าเพิ่งวีนกันนะ marketing มากค่ะเลิศเออ ฉันก็มาช่วยขายศิลปินเธอนั่นแหละ แล้วต่อไปเขาก็จะเป็นศิลปินฉันที่ฉันช่วยกันทวีตตลอดไป ไม่เลยนะ อีดอกมันทำเวอร์เกินอะซีดีอะ ตลกปะกูเรียกซีดีเวอร์อะไรเวอร์ เฮ้ยแป๊บนึงมาสิ TikTok เปิดฉันจะแทรกภาพให้ฉันจะขายงาน ฉันจะขายลูกๆให้เนี่ย โอ้ย TikTok ไม่ I love เลย I ไม่ love TikTok ละตอนเนี้ย marketing มากค่ะเลิศ เฮ้ยเป็นอะไรล่ะ เป็นหนึ่งลางสังหรณ์เป็นหนึ่งลางสังหรณ์ ปู เป็นหนึ่งลางสังหรณ์เป็นหนึ่งลางสังหรณ์บู เธอทำไมมันแทรกไม่ได้วะ มันเป็นอะไรของมันวะ เอ้ามาทำอะไรกันนะ เธอคนมากันเต็มเธอแป๊บนึงฉัน react ลางสังหรณ์อยู่แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะขายลูกลูกเธอให้ได้เพราะว่าตอนนี้ฉันจะเปิดจอไม่ได้เพราะ อี พี ห้าก็คือยากเกิน TikTok มัน violent เกินเดี๋ยวฉันจะช่วยขายแม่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 ให้แม่แม่นะแป๊บนึงกูทำไงวะ เธอทำไมมันแทรกแทรกซีนไม่ได้อะ ออกแป๊บนึงรู้ละ